สวัสดีครับ FC ก้องคาสโนว่าพาจ้วดนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับก็ได้มาเยี่ยมเยียนค่ายบั้งไฟอีกหนึ่งค่ายนะครับ ก็ถือว่าเป็นค่ายที่ฟอร์มสม่ำเสมอตลอดทุกปีนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ได้มีโอกาสนำอุปกรณ์บั้งไฟมาจำหน่ายกับทีมงานธรรมยุ่นนะครับ ก็เลยได้แวะมาถ่ายคลิปอยู่ค่ายเพิ่นแป๊บหนึ่งนะครับผม ก็เดี๋ยวพาชมบั้งไฟภายในค่ายนะครับผม นี่นะครับ ก็มาฮอดแล้วนะครับ นี่เอา นี่ครับ เพิ่นสั่งกันไฟทั้งเบิด 10 ม้วนนะครับ ครับผม ทีมงานธรรมยุ่นนะครับ น้ายุ่นเพิ่นสั่งกันไฟทั้งเบิด 10 ม้วนนะครับ นี่ครับ บล็อกเพิ่นกะสิเป็นบล็อกคู่นะครับ เป็นบล็อกคู่ อัดได้ทีละสองเลยบ่ครับ หรือทีละบั้ง ฮะ อ๋อ บล็อกท่อล้าน บอกไหมครับ บล็อกนี่อัดท่อห้าก็ได้บ่ คืออัดท่อห้าทีละบั้ง อ๋อ ตัวนี้บล็อกท่อแปดนะครับ สั่งมาใหม่บ่นี่
เพิ่นสิอัดมื้ออื่น
ท่อแปดนี่บ่ เพิ่นรับงานบ้านใดไว้ครับ
บุรีรัมย์นี่
โอ้ งานบุรีรัมย์ น้ายุ่นรับงานบุรีรัมย์ไว้นะครับ ท่อแปดนะครับ ปีนี้ธรรมยุ่น ตัวนี้อัดเป็น นี่เป็นบั้งอัดท่อห้านะครับ ตัวนี้ท่อแปด โอ้ หมานหอมหลายบ่ มื้ออื่นบ่ครับ ภาษาท่อแปด อ๋อ นี่ก็ทีมงานนะครับ นี่เพิ่นก็ท่องบั้งบ่ครับนี่ ท่องบั้ง นี่เป็นท่องบั้งนี่ที่ผสมมาท่อห้า ท่อแปดนี่บ่
ครับผม
ผสมแล้วบ่ที่นี่ท่อแปด
เพิ่นไปซื้อเข็มหมดอยู่
อ๋อ นี่นะครับ น้ายุ่นปีนี้ได้รับ ปีวันท่อแปดหนึ่งบั้งเนาะ ที่ว่าอยู่ร้อยเอ็ดบ่ ปีนี้น้ายุ่นรับงานท่อแปด ประมาณจักบั้งปีนี้ บั้งเดียวบ่ หรือจักบั้ง
เพิ่นไปทางไหน
นราธิวาส นราธิวาส
ฮะ ไปฮอดนราธิวาส การปีนี้ไปน้ายุ่น
พี่กายก็ไปดิ
ไปเอาพี่กายส่งไปกันบ่ อ๋อ ปีนี้น้ายุ่นได้ไปฮอดนราธิวาสนะครับ ทีมงานนะครับ นี่ก็กำลังไอ้วิธีการทุบท้องบั้งนะครับ บั้งค่ายมันสิเอาใส่น้ำซุ่มๆหน่อยๆหนึ่งได้ไอ้หนูอะนะ มันสิอันนั้น นี่นะครับก็เริ่ม
ไปเอาเมียทำอยู่สาขา
แน่ บ่เอาไปให้ดอก คนละส่วน คนละส่วน นี่ก็ตัวนี้ถ่านบ่ครับนี่ บดถ่านเนาะครับ บดถ่าน นี่นะครับ บดถ่าน ท่อสามนี่รับงานไปหลายบ่ ท่อสาม บ่ ท่อสามน้ายุ่นก็รับงานไปหลายอยู่นะครับ บ่
มีหอดรับตัวเต็มห้องนอนอยู่ นอนเฝ้าท่อสามยังไง
บ่ คือบ่ตั้งไว้
มันนอนเฝ้าเอา
บ่ นี่นะครับ ทีมงานกะหน่อยอยู่นะครับ ทุกมื้อ ตามจริงนี่ ถ้าไปสนามนี่ค่ายดีแล้วครับ เพราะว่าคนหลายกว่าหมู่ นี่นะครับ ลำตัวท่อ 5 นะครับ ของน้ายุ่นนะครับ ทุกบั้งที่อัดนี่คือมีงานแล้วแม่นบ่ คือมีงานมีออเดอร์แล้วนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 20 บั้งนะครับ ท่อ 5 ของน้ายุ่นนะครับ 20 บั้งตอนนี้นะครับ นี่นะครับ ท่อ 5 ทั้งหมด 20 บั้ง นี่ครับ นี่นะครับ นี่ครับ อุปกรณ์มันก็จะเป็นหนวดกุ้ง หางท่อ 3 นี่นะครับ บอก ท่อ 3 เพิ่นว่าท่อ 3 อัดไปหลายเหรอ เห็นไหมเบิ่งในบ่นี่ อ๋อ นี่ครับ ท่อ 3 น้ายุ่นนะครับ ประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เกือบ 10 บั้งนะครับ ท่อ 3 นี่นะครับ บรรยากาศค่ายนะครับ บรรยากาศค่าย แท่นควงนะครับ นี่ครับ หางนะครับ หางกะถือว่าพร้อมพอสมควรนะครับ สำหรับน้ายุ่นนะครับ หางอันนี้ครับ สไตล์คือใหญ่เลยครับ สไตล์ใหญ่ๆ นี่นะครับ หางนี่นะครับ หางกัดหลายนะครับ ถือว่าประมาณ 30 หางนะครับ 30-40 หางนะครับ สำหรับทีมงานธรรมยุ่นนะครับผม นะครับ บรรยากาศค่ายเพิ่นกาบ้านนี้เพิ่นปลูกหอมนะครับ ปลูกหอมปลูกกระเทียมนะครับผม ปลูกหอมซะส่วนใหญ่นะครับ นี่ครับ ธรรมยุ่นนะครับ บรรยากาศค่าย ตั้งอยู่ที่บ้านลิ้นฟ้านะครับ บ้านลิ้นฟ้านะครับ บ้านลิ้นฟ้า ตำบลลิ้นฟ้านะครับ บ้านลิ้นฟ้า ตำบลผักขาบ่ บ้านลิ้นฟ้านี่คือตำบลผักขาบ่ บ้านลิ้นฟ้า ตำบลลิ้นฟ้านะครับ อำเภอยางชุมน้อย จังหวัดศรีสะเกษนะครับผม บอกท่อ 8 นะครับ ว่าเป็นอยากมาเบิ่งน้ายุ่นอัดท่อ 8 เด้ นี่นะครับ บอกท่อ 8 ไปบุรีรัมย์หนึ่งบั้ง แล้วก็ส่งลงนราธิวาสนำนะครับ สำหรับทีมงานธรรมยุ่นนะครับผม ท่อ 8 นะครับ ทีมงานกะขมักเขม้น อันนี้นะครับ เขาเอิ้นว่าท้องบั้งนะครับ ท้องบั้ง ทุบจากบั้งไฟเก่ากันบ่นี่ เขาไปซื้อเขามาบ่ ของเขาเอง อัดแล้ว
อัดแล้วพวก
อัดแล้วมาทุบ
ว่ามันอันนี้ใส่คนใส่งานบ่ได้ก็เอามาทุบ
อ๋อ นึกว่าแต่เพิ่นทุกปีบางเทื่อเพิ่นสิอัดบั้งแรกแล้วเพิ่นเอามาทุบเลยเนาะ น้ายุ่นเนาะ อ๋อ ตัวนี้เพิ่นอัดแบบว่าที่ว่าฮูบ่งามจังซี่นี่บ่ ฮูบ่งาม ฮูเบียดนะครับเนาะ นี่นะครับ ท่อ 3อัดได้ทั้งสองบล็อกบ่นั่น ทั้งบล็อกเดียว
สอง
บ่ ไผอัดช่วงนี้ ไผเป็นมืออัด
ลูกชายธรรมยุ่น
อ๋อ ลูกชายนายยุ่นเองนะครับ อัด นะครับ ปีนี้ก็ได้หอมกันผู้ละเป็นล้านนะครับ ในทางนี้นะครับผม นะครับ ได้หอมกันทุกคนนะครับ
ล้านอยู่ หลายล้าน
หลายล้าน มาน
เสื้อสีดำนี่เงิน 3 ล้าน
เสื้อสีดำบ่ครับ นี่ครับ ได้ 3 ล้านกว่าบาทนะครับ เฮ็ดบั้ง
ของหัวพี่
เฮ็ดบั้งไฟนี่อาชีพเสริมนะครับผม แต่ว่าไอ้หอมนี่อาชีพหลักนะครับ ผมถือว่าปีนี้ทั้งกลุ่มทั้งบ้านดินฟ้านี่เพิ่นสิหมานกันนะครับ เอาต้นลำไยแม่นบ่นั่นเพิ่นปลูกกัน เออ ทุเรียนแม่นว่าผิด ทุเรียน โอ้ ปลูกทุเรียนติดนี่เก่งอยู่เด้ เว้าถึงว่า นี่นะครับ นี่ครับบรรยากาศนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจกับทีมงานธรรมยุ่นนะครับ กำลังจุดบั้งเดียวเนาะครับเนาะ บั้งเดียวมันก็ถอดลมนะครับ ได้ 345 กระเจ้านะครับผม สำหรับทีมงานธรรมยุ่นนะครับ ประมาณมื้อใดนะเพิ่นสิอัดท่อ 8
วันที่ 17
วันที่ 17 17 ก็สิมื้ออื่นตั๋ว แต่อัดตอนเช้าไง อัดบ่ายๆ บ่ทันแล้วต้องไปพุ้นเนาะ เอาละมื้ออื่นออกไสนี่
ครับ
มื้ออื่นมีคิวออกอยู่บ่
ได้ยินว่าไกลๆ มันบ่ออกมาไหน
เห็นในเครือว่าสิออกมื้ออื่นแม่นบ่ มันสิไปนี่ ไปใกล้ๆ ซอยเขานี่บ่
เราหน่อย เราหน่อย
อ๋อ เราหน่อยบ่ ว่าแต่ไปบึงบูร
บูรคาโตนบ่ได้ครับ
ครับ ครับ นี่นะครับ บรรยากาศทีมงานก็ขอขอบคุณนะครับ สำหรับทีมงานธรรมยุ่นนะครับ ที่ให้ก้องคาสโนวามาถ่ายคลิป แล้วก็สนับสนุนอุปกรณ์ไฟก้องคาสโนวานะครับผม มื้อนี้ก็ นี่นะครับ ขอบคุณมากๆ นะครับ นี่ครับ เอากระดาษเหลือมาส่งเพิ่นนะครับ 10 ม้วนนะครับ นี่ครับ กระดาษเหลือมาส่งนายยุ่นนะครับผม นี่นะครับผม สำหรับใครที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับ ก็ขออย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ ก็ช่อง YouTube ก้องคาสโนวาพาจ้วดนะครับ ขอบคุณครับผม